ครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ ตอนนี้ก็ผมจะเอาสปอตไลท์นะครับ ไปให้ช่างซ่อม รถเกี่ยวข้าวนะครับว่า เขาซ่อมเสร็จหรือยังนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ น่าจะมองหาน็อตไม่เจอนะครับ ก็อยู่ตรงหน้าบ้านพี่นานั่นเองนะฮะ แล้วก็รอชมกันไปนะครับ ว่า จะเกี่ยวข้าวตอนไหนนะครับเกี่ยวข้าวก็ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถพังตั้งแต่ สามโมงกว่าๆนะครับ พวกนี้ก็ น่าจะได้แล้วนะครับ น่าจะเกี่ยวได้นะครับ นี่นะครับสปอตไลท์เราก็มาถึงนะครับ ก็
บ่เลย บ่บ่
อะไรนะ แต่สวด
โอ้นะครับเด็กๆมาแล้วนะครับ
นาเดียมาใส่นะ
ป้าพาเดี๋ยวมาแต่สิได้นะ
มาแล้วมาแล้วมาเข้าบ้านไป
สวนมันเขาบ่
ไปเร็วเร็วเด็กๆ ไปเข้าบ้านแล้ว
ไปเลาะสวนมันบ่
มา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  เร็วเข้าบ้านแล้ว
อะไรนะ
ตอนนี้ก็ไอ้สวนไล่คนปั่นจักรยานนะครับ
ข้าวบ่
แสบมากนะครับ โน้นเข้าบ้านเลย พาน้องเข้าบ้านแล้ว
เอาลูกเขามาอาบน้ำมาละ
อาบน้ำค้ำจะที่ให้มัน โทษ
หืม
อ่ะ ค้ำจะที่น้ำให้มัน
โอ้ประมาณนี้แหละ
เออ
อ่ะแล้วก็เอาขึ้นให้เฮือนเลยแบบนี้
จะไปกดคอปานอได้
นาเดีย
นะครับ
นะอันโตมันลงนะบอนี่
อืม
ถูกใหญ่ละนาเดีย
ไอ้
ชอบแกล้งนะครับชอบแกล้ง
นาเดีย
ใครมาก็แกล้งอย่างเดียวนะครับ
โอ้ยบอกโหเพื่อนจน
จนเนาะ
ไปแล้วกลับบ้านแล้วหลวง
กิน
นอนมือไหมมือมือ มือมาลูก
เดี๋ยว
ใหญ่แล้วตัวลุงนี่กะ
ไปไปพาน้องมือ
เบิ้ง
ไปไหม
เมื่อมา
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เงินขึ้นได้นะ
เมื่อมาทำพิษเหตุมาแนวอยู่ได้
ไปเร็ว
มานี่หนูใหญ่แล้ว ลูกอัน
นอนมือไปลูกไหม
เต็มนะ ลูกเต็มนะกับพี่ลึกกระเทนอหลายตัว
มือมือ
อืม แต่น้อยๆยังรับค่ากระเป๋าได้บนลงนะ
อีแววว่าอยู่เป็นน้องบ่อยากรับหมาเมื่อเลี้ยงบอกโอ้ยโทอันไข่ขาวแล้วก็ยังมุดมัดอะไรแวว
ไปแล้วไปกลับบ้านแล้วลง
ผมมีอันเกลือมัน
ตอนนี้ก็วิ่งแล้วนะครับนู่น
ไข่ขาวนะตัวเดียวนะแต่ว่า
โอ้ไปแล้ว อาบน้ำให้แล้วก็ไขประตูให้แล้วก็ ขึ้นแม่มันก็ ไล่พัง
กลับไปก็
ไป
จะโดนแม่บ้านนะครับ บ่นนะครับ
กันหมาเลยนะเนาะ
<laughs> แต่ละตัวครับมอมแมมมา วันหนึ่งอาบน้ำไม่ต่ำกว่าสามครั้งนะครับ
เพิ่นละมานอนหลังนี้เลยแบบนี้
โยเอาสว่างโย
นี่เราก็มา รอดูนะครับ
แบบนี้
ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับซ่อม ขอพรุ่งนี้น่าจะได้เกี่ยวนะครับ
จนมืดมือแล้วว่าแม่
วันนี้ก็ทั้งวันนะครับซ่อมรถ
มาออกมาแบบมีแต่อัน บ่เป็นบัดนี้
หืมจ่อยอยู่แถวนี้พอ จ่อยปุดออกมาตรงนี้ จ่อยนะ
ก็เล่านะละมามันได้ลูกมันก็เล่านะละมา
อืม
เอาแม่น มันแม่มานติ
อืมมันได้ละหมาหมานอันนี้
ใช้อัน
หมาพานเขา
บ่ ก็หลุดออกมาแล้วนี้
สาย
ปลุดออกมาบงเจแล้วพ่อ งานเอาแล้วนะครับเสียงแม่บ้านนะครับ นาเดียแล้วนะครับ นู่นนะครับลุงศรีเขาไปหาแล้วนะครับหาลูกจ่อยนะครับ
มันจะได้ยินเสียงฮ้องบัดอันนั้น
มัน อืม นะข้างหน้านะ
ปุดออกมาแล้ว
ปุดนานละบงย้างไปแล้วล่ะ
มันดีดักได้ลูกตะป้าที่บอก ริมสุดนะจะมืออื่นเห็นหูแล้วจังสิเล่น ก็ห่วงข้าว เล็กมาพัดจนค้ำ ไปส้มแล้วมันไปง่าย เห็นแล้วบ่
เราก็จะไปดูนะครับว่าลุงศรีเจออะไรนะครับ
หอมไม่ชอบเห็น
ไปดูนะครับ อาจจะเจอลูกจ่อยนะครับ เอฟ ซี จะตาลายป่านนี้แหละนะ
เอามาเรื่องน้อยเอา
วันนี้ก็
นี่บอกนี่
หืม
มีหู้เลยนี่ เป็นทางเลยมันนี่โ
เห็นปุดอันนี้เลยพ่อ
ดี
อืม
วันนี้ผมรู้โทรศัพท์ฮะ
ก็ขอตัวนะครับ ก็จะไปดูลูกจอยนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ